วิ่งลงมากูโน้วิ่งลงมา
เออเราไปเราไปเราไป
กูยังไม่ตาย
เราไปเราไป
ตรงนี้
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเลย เหี้ยมีปืนเลย
วิ่งลงมากูโน้วิ่งลงมากู วิ่งลงมากูยังไม่ตายกูยังอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเลย
พี่ก็ตึงจริงพี่ก็ตึงจริงผม
ศรรามนี่แม่เองนะลูก
มันขอกูเองนะ
เพื่อนมาโดเนทให้ลูก
อะไรนะ แม่ยืมบัญชีมาโดนเนี่ยให้ลูกพ่อมึงอ่ะแม่กูใช้บัญชีไม่เป็นไอ้เหี้ย
มีคนละ
เฮ้ย
ไปพนมเปญ
แม่กูใช้บัญชีไม่เป็นนะ มึงแหกตา มึงแหกตาคนดู มึงตบตากู
โอ้พี่นพรู้เลย
มึงแหกตา มึงแหกตาคนดู มึงตบตากู
หรือหะหรือหะหรือหะ
โอ้พี่นพรู้เลย
กรุณาอย่าตาเหลือกใส่ตรงข้างๆนะครับ ใส่แหวนเก็บทรงนิดนึง
มันเป็นใคร ไอ้เหี้ยนบ ไอ้เหี้ยนบ
ว่า
ใครมาเปิด
ไอ้ลมเนียน
เฮียนั่นน่ะ CNR เลยอ่ะ
แล้วมึงไม่แบนมาเลย
ไปเลยไอ้เฮียนี่ไป
มึงแบนมาเลย
ไปแล้วไปแล้วแบนแล้ว
ไอ้หมาเย็นแป้ ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เนียนเกินบางที
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอันนี้ไอ้เหี้ยรู้เลย
อ๋อ พี่ไม่ใช่
ไม่ครับ ไม่ขึ้นครับเมื่อกี้เห็นลูกไม้ขึ้นครับ
ไปมึงอ่ะ
เอากูพูดละเออ
ไปมึงอ่ะไม่ต้องมึงอ่ะมันไป ตายซะอีกตายนรก
เกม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 สระเอกอไก่มอ
ว่าไม่ใช่ละไอ้เหี้ยตี
อะไรผมเล่นเกมอยู่สาบานเลยอะ เล่นเนี่ยเล่นอยู่
ไอ้เหี้ยนก
ไอ้นกอีกแล้วไอ้นกอะไรไอ้นกยังไม่ทำอะไรเลย
เออผมก็ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันมีการแก้สาวคนเนี่ยผมไม่ได้ทำแค่นั้นแหละ
4,924,300
หรอพวกเองอ่ะเฮ้ย จะให้แบบว่าพี่จะดึงศรรามมาพวกเองก็เปิดไมค์ลุมด่ามันอ่ะ
ครับ ได้พี่ได้พี่ได้พี่
เอ้ยเปิดเพลงเจ้าแม่กวนอิมรอเลยเปิดเพลงเจ้าแม่กวนอิมรอเลย
เตรียมก่อนเดี๋ยวรอ
เอ้ยพี่ด่าแม่เลยพี่ด่าแม่ใช่ปะ
เออแบบไอเนี้ยแบบเปิดไมค์ดังๆอัดหัว
มึงตะโกนอะตะโกนใส่มันแหลกเลย
เอ้ยพี่
พี่ MV ศรรามคนหล่อพี่ศรรามคนหล่อ MV อะ
เองพร้อมกันยังอ่ะ
พร้อมแล้วพี่
นี่พี่ชื่อนพใช่ปะคนที่ชื่ออันดับหนึ่งอะ
ใช่ใช่
ขอบูทไมค์ก่อนพี่นพอย่าเพิ่งขอบูทไมค์ก่อนขอบูทไมค์ก่อน
โอเคบูทไมค์เหมือนกันโอเคบูทไมค์เหมือนกัน เอาวะได้ยินปะเสียงดังขึ้นปะ
แป๊บหนึ่ง
โอเค
อ่ะเอามาเลย
พร้อมกันยังอ่ะ
ผมพร้อมแล้ว
โอ้ยโอ้ย
รอ
เฮ้ยแป๊บนึงใจเย็นเอาใหม่
เกินไปเปล่า
เอายังเดี๋ยวพี่จะดึงนะ
พร้อม
โอเค
มาละ
หนึ่งเอาหนึ่ง
มาเลย หนึ่ง
เอาหนึ่งเดี๋ยวพี่ดึงเอง
โอเค
อันนี้ชื่อโอเค หนึ่ง สองสาม
โง่พ่อมึงอ่ะ
ฮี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 โห ผมโคตรชอบพี่เลยครับถึงพี่จะกลิ่นตัวเหม็นสาบก็เถอะจากโอมหมาล่า
เอ้า สุนีตายแล้วหรอ
มึงจะเปิดทำไมวะ
โดนกูเย็ดเตกในเลย
สุนีตายแล้วหรอ
อุ้ยแต่แล้วหรอพ่อมึงอะกูโดนปั่นเหี้ย ออกจากบ้านทุกค่ำคืนอ่ะมึงรู้ตัวหรือเปล่าวะว่าแม่มึงไปมีอะไรกับใครอ่ะ ตัวลำพังมึงยังเฮ้ย ไปเปิดให้พ่อมึงฟังเอา
สุนีน่า
ออกจากบ้านทุกค่ำคืนอ่ะมึงรู้ตัวหรือเปล่าวะว่าแม่มึงไปมีอะไรกับใครอ่ะ ตัวลำพังมึงยังเฮ้ย ไปเปิดให้พ่อมึงฟังนะโอ้แม่งอ่ะ
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยแล้วมึงจะตั้งเป็นกูอ่ะโคตรแม่มึงเหรอ เฮ้ย เฮีย ใครมันเปิดเฮียอะไรวะ เกิดกันมาเยอะแยะเนาะพวกมึงอ่ะอุ้ยหน้ากู ล่วงหัวแตกมาดิ แยะน้องพวกมึงอ่ะอุ้ย ล่วงหัวแตกมาดิ
ไอ้เหี้ย
ได้เงินแล้วอารมณ์ดีตอนตายหัวร้อนว่าสัตสุนีตายหาตายโหงสัตว์จะได้ไปงานศพ
ไอ้เหี้ยนบ ไอ้เหี้ยนบ
พวกมึงจะด่าแม่ที่ศรรามเขาทำไมมึงลองคิด
เหี้ยใจวะ
ศรรามเขาด่าแม่พวกมึงจะรู้สึกยังไง
กูบอกอยู่ ใครมาเปิดเพลง
มัมยูเดซูแปลว่าแม่มึงตาย
แม่มึงจะตายแม่มึงจะตายโหง
A few moments later.
มันเป็นแบบพิธีอ่ะ มึงคิดดูเอา หลังจากวันนั้นกูก็บอกแล้ว กูจัดการให้แล้วนะน้องรักของพี่เฮ้ย เอา
เอา
กูตายหรือเปล่าวะแล้วเบิดใคร
เฮียใครวางระเบิดไว้วะ
วันนั้นอ่ะทหารมางานด้วยทหารตำรวจมาหมดเลยแบบห้อมล้อมอ่ะห้อมล้อมกูอ่ะ ซ้ายขวามาเป็นแบบพิธีอ่ะ มึงคิดดูเอาอ่ะ หลังจากวันนั้นกูก็บอกแล้ว กูจัดการให้แล้วนะน้องรักของพี่เฮ้ย เอา
เอา
กูตายหรือเปล่าวะแล้วเบิดใคร
เฮียใครวางระเบิดไว้วะ
ไอ้หมายึดแม่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจะมาตีปากกูทำไมอ่ะ
เหี้ยมีปืนเลย
วิ่งลงมากูโน้วิ่งลงมา
เออกลับไปกลับไปกลับไป
กูยังไม่ตาย
กลับไปกลับไป
ตรงนี้
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเลย
เฮ้ยมึงจะมาตีปากกูทำไมอ่ะ
เหี้ยมีปืนเลย
วิ่งลงมาหากูโนวิ่งลงมาหากู วิ่งลงมาหากูยังไม่ตายกูยังอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเลย
มึงนี่มันโง่เนาะ
เหี้ยเลย
โอ้โห กูตายแล้วจะลงตีมาแล้วมึงก็โง่ไปตายอีกควาย เหี้ย ไม่เอ้ยมึงเล่นดีๆดิ แรงกูจะตก
Perfect.